รถล่องแพผาเกิ้งผานาง มีแพที่ออกแล้ว5 ลำ มีขัวแม่สีพ่อประเสริฐ ก็บ่ได้จอง ขัวนี้ ไปอีก เอารถไปหาจอดก่อน
ตะกร้าตัวนั้นขึ้นมามันมีตะกรวดน้ำอยู่แค่สองน่ะ เราตะกร้าเอาขวดเก็บขวด
ใส่อันนั้นใส่ถุงลงไปนะ
เครื่องดื่ม
จ้า
เครื่องดื่มลูกชิ้น
ครัวแม่สีจ้า
ขัวแม่สีครับแรกขัวแม่สี
มีป้ายตรงจอดรถนะพ่อ
ครับครับ มีซูชิ กางเกงไปเซา นั่ง เอา นาทีบ่ล่ะ ได้ลำนี้แพ ลำที่7ลำที่7เตรียมลง กลุ่มแม่บ้าน7ลมพัดเย็นดี ผาเกิ้งผานาง ล่องแพผาเกิ้งผานาง โอ้ยาวไปทางซ้ายนี่ไล่อยู่ มีเรือพาย
ไปเอาแม่ เอาพายมาแม่แม่นี่พี่กินแย่ ล่
องแพผาเกิ้งผานาง ล่องแพได้แล้วยังบ่ทันได้ออกเลยครับ สงกรานต์คนมาเที่ยวหลายอยู่ ผาเกิ้งผานางอำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย นี่เป็นทิว ภูเขา เป็นทิวภูเขา นี่เป็นอ่างน้ำ ไป
ไม่พูดได้จ้า
ไปเนี่ย
ข้าวผัดยำ ยำรวมมิตร
เอาดึงไอ้เข้ามา
เออขับเก่งแถวอ่ะ โอ้ยระวังระวัง
มัดไว้บัดนี้เอามัดมัดเลยนะโอมเอาเชือกมามัดใส่ขานี่ไว้
เอาจับไม้พายกับพี่จินก่อน
มานะบันทึกวิดีโอ แพรและเกตมาเที่ยวครับมานะมากับครอบครัว มี น้าทิพย์น้าอ๋อยยายหลาน
โทรศัพท์ย้ายที่ไหน
ผม อันนี้มาเดินทางมาจากญี่ปุ่นเขานะออโต้
เดินทางมาจากญี่ปุ่น
เดินทางจากญี่ปุ่น
เดินทางมาจาก
เพื่อมาเที่ยว
เอาไม่กิน
โอม ไอ้กับน้องกินลงสไลเดอร์ไป
นี่อย่างขึ้นหน้าบูดเท่านั้นจากลงน้ำสิ
รอบนึงแล้ว
ไอ้โอม
รัด สายรัดข้างล่างเลยนะ สายรัดข้างล่างนะมันจะหลุด
รัดให้น้องดีๆไอ้
ตัวน้อยๆนะสายรัดข้างล่างต้องรัดไว้มันจะหลุด โอ้ เดี๋ยวออกอีกเที่ยวหนึ่ง น้องไอ้กับน้องกิน
มาหับน้องเนี่ย
เอาข้ามเชือกได้ <laughs> เอาเบรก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 
ขึ้นมาน้อง
โอ้ระบบเบรกดี
อยู่ ไม่จมหรอก
คนรอโคตรเท่ครับ
เอาน้องโอมจะขึ้นด้วย เอา
เร็วๆฟ้าวขึ้น
จับจับจับมาได้
เนี่ยจับมึงเนี่ย
จับจับ อย่าตกเด้อ
เอา เขาท่านได้ถ่ายรูปอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวควบคุมเอง
ข้ามเชือก สนุกสนานเล่นทางน้ำยามสงกรานต์ครับ พายเรือ
น้องเทียนเอ้ย น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่หันมา โย่ผายเครื่อง
ขี่เรือ
แพมาล่องแพ
พายเรือ
มากับครอบครัวหมดแล้ว
โอมพายเรือ
หมดแล้วหมดแล้วเล่นหมดแล้ว
มันไปได้ทางข้าง
มันไปซื้อมอเตอร์ไซค์หรือมั้ง เหรอ
เดินหน้ามา เดินหน้ามา เบรกเบรกเบรก
เบรกเบรกเบรก
เป็นจังไดล่ะ
ตกพื้นเลย
ป้าไปไหนต้อง ข้างหน้าคนเดียว
เอาอาหารมาแล้ววันนี้ บนแพ คุมในบ้านหมายเลข7ให้เวลา2 ชั่วโมง ลงพายเรือได้เล่นสไลเดอร์ได้ เที่ยววันที่15วันสงกรานต์
เรือยังหนักกว่า
พนักงานขับเรือ ยัง
ระวังระวังอันนี้
ระวังระวังวิ่งเราวิ่งอย่างนี้
เขาออกเรือ
กำลังออก
ออกจากฝั่ง ด้วยระบบพวงมาลัย พวงมาลัย power ยัง ได้
ยัง
โอ้การมันขึ้นข้างเดียววะ ขึ้นข้างขวา ข้างซ้ายบ่ขึ้นเนอะ
ก็ไม่ได้ใช้แห้งขางนั่นนะ
ตัวแตกซะละมนลาย
เลย
ส่งโป๊กอยู่นะเขาเห็นโคตรลง
ไป
เออ
ไปเรือ
ข้าวผัดยำยำรวมมิตร
เอาดึงไอ้เข้าไป
เออขับเก่งแถวอ่ะ โอ้ยระวังระวัง มัดไว้
เอามัดมัดเลยนะโอมโอมเอาเชือกมามัดใส่ขานี่ไว้
เอาจับไม้พายกับพี่เจนก่อน
น้องไลท์สไลเดอร์ โต ก็มีชูชีพ ก็มีชูชีพ เอาว่ายไปกิเดือดไปบ้านะ ว่ายไปกิเดือดไป สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เลยอายุดูเลย ก็จมเนาะ
ก่อเสือกไปบ้านะ ล่องแพ
โดดไหมโอ้
ผาเกิ้งผานางครับ
โดดมา
ล่องแพผาเกิ้งผานาง
เนี่ยจับเชือกไว้น่ะ
อยู่รอบๆก็เป็นภูเขา
มาไอ้เดี๋ยววะ
ที่เป็นอ่างน้ำ
ค่อยๆลงมา เนี่ยมองบันไดมา
นักท่องเที่ยวมาหลายครับเมื่อนี้มันสงกรานต์
ไปขี่อยู่ในป่าเนาะ
อยู่อำเภอเอราวัณครับ เป็นอ่างน้ำอยู่กลางหุบเขา อ้าว ลงทางด่วนเบิ่งบัดนะโดด โมมันลงสไลเดอร์ หนึ่งสองสาม
เอาไหมเอาไหม
อ่ะน้องไอ้บัดนะ
ปิดจมูกนะ
ไปสิได้แชมป์เอาน้ำกระจายหลายได้แชมป์เด้อ
ตีลังกาว่านตีลังกา
น้ำกระจายหลายได้แชมป์ เออโหนี่แหละแชมป์ของแท้
ตีลังกาไป
เดี๋ยวเอาไม้มา
กลับฟังแล้วบัดนะ หมดเวลา2 ชั่วโมง หมดเวลา2 ชั่วโมง กลับฟัง ลงตีได้ ต้นจำสา หน้าไว้กับลูก น้องเหมยไปท่าอยู่ที่เรือ ขยับไป
ดาวมี่หอมนานเกินคาด
มองการขับขี่ปลอดภัยสมองล้าอยากขับ
เวลาที่เราขับรถทางไกลแบบนี้นะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมตัวช่วยในการขับรถทางไกลวันนี้ แบรนด์ซุปไก่สกัดขวดนี้เลยค่ะ ขวดนี้ดีเพราะมีคาโนซีนที่เป็นไดเปปไทด์ดูดซึมง่ายและมีวิตามิน
ถอดชูชีพ
B12 และหัว fresh มีสมาธิขับรถตลอดการเดินทาง
กระเป๋ามาเนาะ
โอ้ แม่งมันมีปั้นขึ้นระบาดเลย
เอาสามพี่น้องไปเดียวไป เอากินเหมย โอม
ลากบอส
น้องไอซิโซตีลังกาบัดเดรอบนี้ รอบน้ำกระจายไปแล้วเลยรอบตีลังกา
ความบ่
รอบนี้รอบตีลังกากลับหลังบ่
กับหน้าตัว
กลับไปนะฮะ
เพิ่นบ่ให้
เป็นว่าให้
ไป
เออ ครับครับขอบคุณครับ ไปฮอดฟังแล้วครับวันนี้ คณะทัวร์ต้องไปนั่งรออยู่ <laughs> ไกลแล้วไกลแล้วไกลฮอดแล้ว โอ้ป่าบอนบักไงบ่นะป่ามันอยู่โฮมนี่ได้นะ มันมาท่ากินขนม น้องอุ้มเป็นคนปั้นครับ
ไม่ดีเลย
น้องโอมเป็นไงหนาวปะ หนาวอยู่ เข้าโฮมแล้วมันหนาวใช่ไหมออโต้เป็นไง
ยิบเอากระเป๋ากับอัน
ยายกำลังสิลุก เทียบท่าเทียบท่า แพเจ็ดแพเจ็ดเทียบท่าแล้วขอเวลาเคลียร์พื้นที่นิดหน่อย
ต้มยำนี่
ไปอยู่บ่ต้มยำ
ตัวใหญ่จะตัวเรือ
สองตัว
ต้มแซ่บ
สองตัว
ตัวใหญ่
ค่ะ XL